ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันไม่ง้อผงชูรสนะครับ วันนี้จะมาทำแกงคั่ว หน่อไม้ปลาคัง เปิดเตาแก๊ส ใส่น้ำเปล่า สักครู่ พอเดือดแล้วก็ ใส่พริกแกง แกงเผ็ด ซื้อที่ตลาดครับสะดวกดีเจ้านี้ก็รสชาติโอเคหอมดีครับ พอเครื่องแกงหอมแล้วนะครับผมก็จะใช้ กะทิขวด สะดวกดีครับ ก็ใส่ลงไปนิดนึงก่อน แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่า ผัดให้หอม เปิดไฟเบาๆนะอย่าให้แตกมัน สักครู่หนึ่ง พอเครื่องแกงหอมแล้วผมก็จะใส่ปลาคังลงไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ พอเนื้อปลาสุกแล้วนะครับผมก็จะใส่หน่อไม้ลงไปผัด พอทุกอย่างเข้าเนื้อดีแล้วนะครับ ผมก็จะฉีกใบมะกรูดลงไป เอาไปผัดให้มันคลุกกลุ่นนิดนึง กลิ่นมันจะได้หอมๆ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป แล้วก็ผัดอีกแป๊บเดียว ผัดอีกแป๊บนึง แล้วก็เติมรสชาติด้วยน้ำตาล นะครับไม่ต้องเค็มมาก โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สเลย โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโรยด้วยใบมะกรูดซอยนิดหนึ่งแล้วก็ราดกะทิไว้ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ